พร้อม
จะเอ๋
จ๊ะเอ๋
จะเอ๋
วันนี้ปินปินจะมารีวิวม้าน้ำล้มลุกนะคะ เป็น
ของปิน
อ่าฮะ ไว้เป็น อันนี้คือคู่ซ้อมมวยของปินปินใช่ไหม
อันนี้คือเพื่อนปิน
เพื่อนปิน แล้ววิธีเล่นเล่นไงคะ
อุ้ม
อุ้มเฉยๆใช่ไหม หรือว่าไง ทำไงต่อ มันสามารถล้มลุกได้ไหนลองดันดิ นี่ นี่ ต่อยได้อะไรได้นะคะ มันก็จะลุกขึ้นมา ไม่โกรธ ไม่โกรธไม่โมโหปินเลย คู่ซ้อม โอ้โห เตะแรงมาก นี่ อ่ะ
มีหน้าตาสดใสในการเล่น
โอเค นี่ คู่ซ้อม โอเค ต่อยเลย เบาๆ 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 นี่ ท่าเด็ดหัวหม่งโป๊ก โอ้โห มา โอ๊ย ไป อ่ะ ต่อยข้างๆ ต่อยข้างๆ ต่อย เออ นี่ นี่ โอ้โห ท่า headbutt headbutt headbutt
เนี่ย
headbutt นี่ โอ้โห ไม่ โอ้โห เตะกลิ้งหมุน ติ้วติ้วติ้วเลย
ไปหาเพื่อนนะ
เตะแรงมากเลย เอ้า ไว้ซ้อมออกกำลังกายของน้องปินปินใช่ไหม โอ้โห เป๊ก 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 นี่ต่อยคว่ำเลย คว่ำเลย อย่า
เอามาจากที่บ้านนั้นขยะ
ใช่
นี่ไง
นี่แน่ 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 มาตรงนี่ มาตรง มาตรง นี่ โอ้โห ก็มันก็นิ่มๆนะ ให้น้องๆต่อยก็ไม่เจ็บ โอ้โห เตะได้ต่อยได้ ไม่มีโกรธ
ไม่มีโกรธคืออะไร
ไม่ร้องไห้เลยใช่ไหม
ไม่ได้เป็นจริง
อ่ะฮะ ไหน
มี
อ่ะ เอา โอเค เดี๋ยววันนี้ให้ม้าน้ำพักก่อน เพราะน้ำเจ็บตัวแล้ว ขอพักตัวเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราไปทำงานอย่างอื่นต่อเนาะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ